ากครับชื่อเล่น
น้อง200,000ใจแล้วน้อง
เชลดอนคืออะไรเหรอ
อะไรอะน้อง
เขาพิมพ์ว่าเชลดอน
เชลดอนคืออะไรอะ ไม่รู้อะชื่อแม่ใครหรือเปล่า
น่ารักมากครับขอบคุณนะ เชลดอนคืออะไรอ่ะ
อะไรวะชุด
แล้วเชลดอนล่ะ
ชื่อแม่นี่ครับ
อ๋อเชลดอนคือผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่า
ไม่ชื่อแม่
แม่ผม
นี่
เอาจริงเหรอ
ใช่แม่เขาเป็น บอกเขาอย่าล้อชื่อแม่หน่อย
อ๋อแฟนลุง ลุงมีแฟนเหรอ
พวกนี้มันปั่นไปเรื่อยน้อง พวกนี้มันปั่นครับ
พี่ช่องชื่ออะไร
ชื่อลุงเอ
อ๋อใช่ลุงเอ เราจำได้แล้ว
เราจำได้ละ
พี่ลุงเอแล้วไหนบอกชื่อบิลลี่
ช่องพี่บินบ่อย
อ๋อจริงเหรอ
ไลฟ์บินบ่อย
เพราะอะไรเพราะว่าพี่ชอบจะคุย
เพราะว่าพี่เป็นคนอย่างนี้แหละ
ดูแป๊บนะ
กดไลค์แล้วครับกด2 ทีเลยครับ
นี่
ทุกคนกดทีเดียวพอให้พี่เขามียอด
เนี่ย
นี่แหละคนน่ารักมันคิดอะไรเรื่องดีๆนี่แหละ
เป็นไงล่ะ ชื่อบุญตาเฮ้ยไอคนนี้มันรู้ชื่อแม่เราได้ไงวะ
เอา
เอ้า
อย่าล้อนะทุกคนอย่าล้อนะ
เออ
เอาดี
ทุกคนอย่าล้อ
มันรู้
อย่าล้อนะ
เออ
อย่าล้อนะ
ไม่บอกสวัสดีทุกคน ทำไมหน้าเกลียดจังในไลฟ์อะ
ไม่นะ
เฮ้ยอย่ามาล้อชื่อแม่ฉัน
น้องใครพูดบุญตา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 จัดการนะบุญตาพูดไม่ได้นะ
เออ
ขอบคุณอาหวังด้วยนะครับ
เอาหวัง
อาหวัง อาหวังเยอะน้อง
เออ
นี่แหละแซ่หวังเยอะคนลูกครึ่งจีนเยอะช่องพี่อ่ะ
งอนไม่ดูแล้วไม่ดูคอมเมนต์แล้วใจร้ายเกินพรุ่งนี้ เออ
แบนให้หมดเลยเดี๋ยวแม่งแบนทั้งแชทเลยเดี๋ยว
อืม
ต้องใครพิมพ์
พี่คิดว่าผักอะไรอ่ะ สู้มวยได้สู้มวยแล้วชนะ
ผักอะไรสู้มวยได้ ผักกวางตุ้ง
ผิดนะผักกาด เพราะว่าผักกาด
อ๋อ
ผักกาด
ตั้งการ์ด
เดี๋ยวพี่ทดสอบก่อนถ้าว่าขำมากมันจะมีเลข5เยอะเดี๋ยวรอดูแป๊บนึงนะ ผักกาดใช่ไหมผักกาด
กาด
ผักสู้มวยได้ผักกาดโอเค ไหนดูหน่อยนี้ เพราะว่าตลกช่องพี่มันจะเป็นเลข5เยอะเดี๋ยวพี่ขอเช็คก่อน
จริงเหรอโอเคโอเค ตลกไหมทุกคน
น้องลองดูแชทดิว่ามันตลกเปล่าน้องลองอ่านแชทดู
ตลกมากครับคม
อืม
คม ฮาจัด
อืม
อุ๊ยอันนี้คมนะ
อืม
ใช่เราคิดเองนะทุกคน
อืม